ทำไมต้องพามันมานอนที่นี่ด้วย
แล้วจะให้เขาไปนอนที่ไหน บ้านก็ขายไปแล้ว พี่ไม้ก็ติดต่อไม่ได้
แต่ว่ามันไม่ใช่
แก้วแก้ว ยอมรับความจริงสักทีเถอะว่านี่คือเมย์ นะ เมย์กลับมาแล้ว และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ยังไงเราก็ควรจะให้เขาอยู่ใกล้สายตาเรามากที่สุด
ป้อง
เอาเมย์ ตื่นแล้วเหรอเมย์ เมย์หิวไหม กินอะไรไหม เดี๋ยวป้องทำให้กินดีไหม
กาแฟสักแก้วก็พอ
กาแฟนะ
อือฮึ
งั้นเมย์นั่งก่อน
มาทำอะไรแต่เช้าอะแก้ว
ฉันอยู่ที่นี่ ฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันกับปกป้องเรา
เออเออเออฉันนึกออกแล้ว ว่าแกกับป้องแต่งงานกันแล้วฉันลืม
เมย์ กาแฟ
Thank you เท่ากับว่าตอนนี้เราเป็นอะไรกันนะป้อง แฟนเก่าใช่ปะ แล้วฉันกับแกอะแก้ว ฉันยังเรียกแกว่าเป็นเพื่อนได้อยู่หรือเปล่า
เมย์ แกไม่อยู่แล้วนะ ฉันกับป้องเรามีสิทธิ์จะคบกัน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดต่อแกทั้งนั้นแกไม่มีสิทธิ์จะมาโทษฉันนะ
ฉันยังไม่โทษอะไรแกเลย ฉันแค่ ไม่เข้าใจว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น ก็จู่ๆแค่วันเดียวอะแฟนฉันมาแต่งงานกับเพื่อนสนิทของฉันแกคิดว่าฉันควรจะมีปฏิกิริยายังไงหรอ แกไม่คิดบ้างเหรอว่าฉันจะกลับมา
ใครจะไปคิด
แต่ฉันก็กลับมานี่ไงแกลองนึกภาพดูนะถ้าเกิดว่าเราสลับกันน่ะถ้าเป็นแกที่หายตัวไปฉันไม่มีวันแต่งงานกับแฟนแกแน่นอน
แต่ว่าแกไม่ได้แค่หายไปไงเมย์ แกตายไปแล้ว
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุด